วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บนดอยปางมะผ้านะครับ โรงเรียนบนดอยปางมะผ้า ซึ่งติดกับรัฐฉานนะครับ ก็ไม่ไกลจากรัฐฉานของพม่านะครับ ด้านปางมะผ้านี้ก็อยู่ใกล้กับดอยไตแลง กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึกนะครับ มีข้อมูลในโซเชียลนะครับ บอกว่าทหารไทยโจมตีว้าแดงแล้ว ทหารไทยใหญ่รบกับว้าแดงแล้ว ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ ด้านอำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า ทุกวันนี้ก็ยังสงบอยู่นะครับ เราตรวจสอบข้อมูลกับทหารแล้วนะครับ ทหารไทยและทหารไทยใหญ่แล้ว ไม่มีการสู้รบนะครับ ยังไม่มีการสู้รบ ยังปกติดี ผมก็แปลกใจนะ บางคนนี่เล่นโซเชียล เล่น ติ๊กต็อก เล่นคลิปเรียวต่างๆ นี่ก็อยู่ในเมืองอยู่ในห้องแอร์ หรืออยู่ในร้านกาแฟ นี่ก็อยากให้ชายแดนสู้รบกันนะครับ ผมก็ตรวจสอบแล้วกับทหารไทย และทหารไทยใหญ่ดอยไตแลง เขาก็ยังไม่ได้สู้รบกันนะครับ กับว้าแดงที่ดอยหัวม้าทางอำเภอปายนั่น ปางมะผ้านี่ก็อยู่ใกล้ดอยไตแลงของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็ยังไม่มีการสู้รบ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยังสงบนะครับ ดำดอยปางมะผ้าของเราก็สงบดี ไม่มีการสู้รบ ก็ขอแจ้งให้ทราบว่าในโซเชียลที่มีการสู้รบกันชายแดน ระหว่างไทยกับว้าแดง ไทยใหญ่กับว้าแดง ไม่เป็นความจริงครับ ไม่เป็นความจริง